สวัสดีครับทุกท่านผมพงษ์ครับผมวันนี้จะพาทุกท่านไปดูเครื่องรางกันบ้างนะครับ ปลัดขิกนะครับ ปลัดขิกหลวงพ่ออีวัดสาว หลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะ <laughs> เมื่อกี้ จะพูดผิดนะครับหลวงพ่ออีวัดสาวชะโงก <laughs> เพราะว่า ในใจมีความคิดว่า ปลัดขิกเป็นไม้เป็นไม้คูณนะ เป็นไม้คูณก็กำลังนึกถึงหลวงพ่อเหลือเลยก็แล้วจะพูดผิดเป็นหลวงพ่ออีวัดสาวชะโงกจริงๆไม่ใช่นะครับ ปลัดขิกอยู่ในมือของผมนี้เป็นปลัดขิกหลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะครับ ก็ประวัติหลวงพ่ออีวัดสัตหีบแบบคร่าวๆนะครับหลวงพ่ออีวัดสัตหีบเนี่ย ท่านเกิดเมื่อปี 2408 เนาะ 2408 ก็ทันยุคเกจิดังๆหลายๆองค์เลยนะทันยุคพระเกจิดังๆหลายๆองค์นะอย่างเช่น พุทธจารย์โตก็ทันนะ พุทธจารย์โตเกิดทันนะ หลวงพ่อทับวัดรองทองหลวงพ่อเอี่ยมวัดหนัง ประมาณนี้ครับ เกิดปี 2408 นะครับแล้วก็มาอุปสมบทเห็นในประวัติบอกว่าอุปสมบทตอนอายุ 25 ปีนะครับ ถ้าอุปสมบทตอนอายุ 25 ปีนี่ก็ประมาณ ปี 2432 นะครับ ปี 2432 นะท่าน อุปสมบทนะประมาณนั้นนะครับแต่ว่าในเว็บไซต์ที่ผมอ่านมาไม่มีปีพศบอกปีพศบอกในการบวชนะครับ ครับผมแล้วก็มามรณภาพเลยนะ ตอนเป็นเจ้าอาวาสผมไม่แน่ใจนะ แต่ว่าเห็นบอกว่าได้รับตำแหน่ง แต่งตั้งเป็น เจ้าคณะอำเภอหรืออะไรสักอย่างนะเมื่อปี 2467 หรือ 64 นะ60 กว่าๆเนาะ แล้วก็มามรณภาพปี 2489 นะครับเพื่อผม ปลัดขิกองค์นี้เป็นผลงานการเดินตลาดพระ ขออนุญาตเอ่ยชื่อสถานที่นะครับตลาดนัดพระเครื่อง บิ๊กซีนวนครนะครับเมื่อวันที่ 5วันพุธที่ 5 ที่ผ่านมานะครับผม วันพุธที่ 5 กุมภาพันธ์เนาะ ตอนที่ได้มาใหม่ๆผมก็คิดว่าเป็นหลวงพ่ออีแล้วครับแต่ว่า แล้วก็อ่านอายุเนื้อไม้ได้ปี 2485 เนาะก็ถือว่าทันหลวงพ่ออีนะ ถ้าดูความเก่าลึกๆไปแล้วก็น่าจะอยู่ปี 2000 ตีแบบถ้วนๆตัวเลขกลมๆก็ปี 2480 มันน่าจะได้นะครับ ปลัดขิกหลวงตัวนี้หลวงพ่ออีจะไม่มีจานนะ จะไม่มีจานคือ ตามธรรมดาของเครื่องรางนะครับผม สมมติว่าเป็นปลัดขิกเนี่ย หลายๆองค์มีจานแต่บางองค์อาจจะไม่มีจานก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะเพียงแต่ว่าต้องดูศิลปะนะถ้าไม่มีจานก็ดูศิลปะ การแกะ ปลัดขิกนะครับแล้วก็ ดูธรรมชาติความเก่านะครับดูสองอย่างนี้ก็พอจะเดาได้ว่าเป็นของท่านไหนนะครับผม ส่วนที่เขาเล่นกันเต้นหากันทั่วไปก็จะเป็น แบบมีจานเนาะแบบมีจานครับผม แบบมีจานนี้ก็บางทีก็พูดนะครับบางทีก็จานทีหลังก็มี <laughs> มันแล้วแต่ใครจะดูออกนะว่าจานใหม่จานเก่าเป็นยังไงครับแต่ถ้าคนเขาเล่นเป็นจริงๆนะครับ เขาจะจำรอยจานได้เนาะจำรอยจานของหลวงพ่อหรือหลวงพระอาจารย์ที่อยู่ที่ท่านจาน เหมือนกับหลวงปู่หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะครับหลวงพ่อทองท่านจานให้ก็ประมาณนั้นนะเนาะก็คือบางลายมืออาจจะไม่ใช่ของหลวงปู่อีนะครับอาจจะเป็นพระลูกวัดที่มาช่วยจานก็ได้นะ มันแล้วแต่ว่า ประวัติเขาเขียนมายังไงครับแต่ว่า ดูแล้วว่าเหมือนว่าหลวงพ่ออีนี้จะ หลวงพ่ออีทั้งมีหลวงพ่ออีจานเองแล้วก็จะมีพระท่านอื่นมาจานด้วยเนาะสำหรับปลัดขิกหลวงพ่ออีนะครับ แต่ส่วนที่ไม่มีจานก็มีนะครับเพียงแต่ว่าต้องดูศิลปะให้ออกแล้วความเก่า ธรรมชาติความเก่าให้ออกนะผมศิลปะ ก็คือ หลวงพ่ออีนะครับ โดยส่วนใหญ่นะครับโดยส่วนใหญ่เนาะ โดยส่วนใหญ่แล้วท่านจะมักจะทำ ปลัดขิกตัวโค้งๆแบบนี้ นะ ไม้เป็นไม้คูณนะเป็นไม้คูณ เป็นไม้คูณแบบหลวงพ่อเหลือวัดสาวชะโงกเลยเป็นไม้คูณนะครับแต่ว่า เป็นไม้คูณส่วนที่เป็นใกล้ๆเปลือกนะใกล้ๆเปลือกเนาะ ครับผม เมื่อกี้พูดถึงไหนแล้ว พูดถึงศิลปะการแกะนะท่านมักจะ ศิลปะอย่างหนึ่งของท่านท่านมักจะทำปลัดขิกตัวโค้งๆอย่างเงี้ยตัวโค้งๆนิดๆไม่โค้งมากนะครับเป็นตัวโค้งแบบนี้ นะแล้วก็มาเหลาท้ายมาตกแต่งท้ายให้กลมๆแบบนี้เนาะ ถ้าพูดถึงเรื่องนี้ผมก็ ได้ทำปลัดขิกสองตัวเล็กๆลงน่าจะเป็นหลวงพ่ออีด้วยมั้งฮะ ผมไปพูดถึงหลวงพ่ออะไรก็ไม่รู้ปลัดขิกสองตัวหลวงพ่อเหลือหรือเปล่า <laughs> อาจจะมั่วนะฮะ ครับผมแต่ว่าองค์ในมือตัวในมือของผมนี่เป็นหลวงพ่ออีแบบชัดเจนนะครับทั้งศิลปะการแกะแล้วก็ ความเก่าของเนื้อไม้นะครับผมความเก่าเนื้อไม้ก็ประมาณปี 2485 นะครับผม มาพูดถึง วิธีการแกะนะครับวิธีการแกะก็อย่างที่บอกก็คือเขาจะมักจะทำแกะหลวงพ่ออีมักจะทำแกะ จะแกะตัวปลัดขิกนะครับไม่วันนี้ไม่รู้เป็นอะไรพูดผิดบ่อย <laughs> ไม่รู้ตื่นเต้นอะไรนะ ท่านมักจะ แกะ ปลัดขิกเนี่ยเป็นโค้งๆแบบนี้นะครับโค้งๆเล็กๆนะโค้งๆไม่เยอะนะฮะแล้วก็มาเหลาตรงท้าย เหลาตรงท้ายเป็นกลมๆเงี้ย ก็คือตั้งแต่ ส่วนที่ติดหัวนะส่วนที่ติดหัวมาท้ายนี่เขามักจะเหลา ขนาดเท่ากันมาเท่าๆกันนะครับไม่มีตรงไหนที่ เล็กกว่าหรือใหญ่กว่านะตั้งแต่ตรงโคนหัวตรงเนี้ย โคนหัวปลัดขิกเนี่ยลงมาตั้งแต่ปีกปลัดขิกตรงเนี้ยลงมาถึงท้ายเนี่ย ของหลวงปู่อีวัดสัตหีบเนี่ย ก็จะแตกต่าง จากท่านอื่นนะนอกจากจะทำโค้งแล้วทำโค้งนิดๆแล้วท่านจะเหลาแบบนี้ตั้งแต่ปีกปลัดขิกเนี่ยลงมาถึงท้ายเนี่ยเขามักจะเหลาเท่าๆกันนะ เขามักจะเหลาเท่าๆกันนะแบบนี้ เนาะถ้าเป็นท่านอื่นก็คอตรงนี้จะเล็กบ้างนะจะทำปุ่มข้างหลังบ้างอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนี้เนาะครับผม หัวเป็นหัวแบบหัวกระสุนนะครับเอกลักษณ์สำคัญ หลวงพ่ออีวัดสัตหีบที่นี่รู้สึกว่าช่างฝีมือการแกะก็จะมีหลายคนเหมือนกันนะหลายฝีมือนะ ฝีมือหนึ่งก็ แบบหนึ่งแบบที่อยู่ในตัวของผมนี้ขอโทษเนี่ยผิดพูดผิดอีกแล้ว แบบที่อยู่ในมือของผมเนี่ยก็เป็นอีก ศิลปะหนึ่งนะครับเป็นอีกแบบเชิงช่างหนึ่งของหลวงปู่อีวัดสัตหีบนะก็จะมีหลายแบบนะครับสำหรับหลวงปู่อีเนาะ หลวงปู่อีนี้ท่านดังมากมากเรื่อง ปลัดขิก พูดถึงข้างล่างนะปลัดขิกกระปังหานะดังมากเลยนะ แล้วก็มีประวัติอะไรเยอะแยะมากมายเล่าให้กันฟังครับปลัดขิกว่ายน้ำอะไรเงี้ย ปลัดขิกว่ายทวนน้ำว่ายตามเรืออะไรเงี้ยครับ ก็เล่ากันไปครับอันนั้นเป็นการเล่าให้กัน เล่าสู่ให้กันฟังเพื่อให้เกิดความคลื้นเครงนะครับแต่ว่า สุดท้ายท้ายสุดแล้ววิธีการดูปลัดขิกให้แท้หรือเก๊เนี่ยก็ ต้องมีรูปแบบที่ ค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับผมอันดับแรกก็คือ ถ้ามีจานก็ส่วนใหญ่เขาจะดูจานแล้วก็ส่วนใหญ่เขาจะเล่นแบบมีจานกันด้วยนะ แต่ถ้าเกิดไม่มีจานปุ๊บเนี่ย ก็คือ ก็อาจจะดูยากนะครับถ้ามีจานนี่เขาถ้าคนดูเป็นบางท่านเขาจะดูลายมือออกเนาะถ้าเกิดไม่มีจานนี่เราต้องมาดูศิลปะอย่างว่านะครับผม ทวนอีกครั้งนึงเนาะ วันนี้รู้สึกพูดผิดบ่อยมากเลยทวนอีกครั้งนึงนะครับสำหรับ วิธีการดูปลัดขิก หลวงปู่อีวัดสัตหีบ อีกฝีมือหนึ่งนะครับคือฝีมือที่อยู่ในมือของผมเนี่ย เขาจะ แกะตัวปลัดขิกแบบโค้งๆนิดนึงนะครับโค้งๆนิดนึงแล้วก็มา ตกแต่งด้านท้ายให้เป็น กลมๆนะฮะครับผม อีกจุดหนึ่งก็คือ การเหลาตัวของปลัดขิกเนี่ยตั้งแต่ปีกปลัดขิกลงไปถึงท้ายเนี่ย เขาจะเหลาเท่าๆกันนะฮะเขาจะเหลาเท่าๆกันเลยนะ นี่เป็นอีกฝีมือหนึ่งของ ปลัดขิกหลวงปู่อีวัดสัตหีบนะครับ ส่วนหัวนี่หัวเป็นหัวแบบหัวกระสุนหัวกระสุนนะผมเรียกหัวกระสุนก็แล้วกันนะแต่ว่าไม่รู้ว่าท่านอื่นเรียกว่าอะไรผมเรียกหัวกระสุนนะครับแบบนี้ อีกฝีมือหนึ่งครับ ส่วนตรงนี้เขาก็จะ ทำเหลี่ยมไว้คล้ายๆหลวงพ่อเมฆแต่ว่าหลวงพ่อเมฆทิ้งเหลี่ยมไว้แบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดเลยก็คือเขาทิ้งเปลือกไม้ไปด้วยแต่อันนี้เขามีการทิ้งเหลี่ยมไว้แต่ว่ามีการตกแต่งเป็นอย่างดีนะสำหรับหลวงพ่ออีวัดสัตหีบครับผม ครับผมวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ วันนี้ก็พิเศษเลยนะครับต้องขอโทษทุกท่านด้วยครับว่า พูดผิดบ่อยมากนะครับต้องขอโทษทุกท่านไว้นะที่นี้ด้วยครับถ้า พูดผิด บ่อยๆอย่างนี้ก็ต้องขอโทษ ทุกท่านด้วยครับผมวันนี้พอแค่นี้ครับสวัสดีครับ